การสอบถามข้อมูล
정보 묻기.
ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงสำนวนการสอบถามข้อมูลต่างๆค่ะ ซึ่งจะเป็นการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับที่ตั้ง การถามหาสถานที่ การถามเส้นทาง วันและเวลาทำการ และการถามวันที่ค่ะ การเริ่มต้นถามผู้อื่น โดยมารยาทแล้วนะคะ ต้องกล่าวคำขอโทษก่อน ในภาษาเกาหลีจะใช้คำว่า
실례합니다.
ขอโทษค่ะ จากนั้นจึงตามด้วยคำถามต่างๆที่เราต้องการถามค่ะ ก่อนอื่นเราลองมาเรียนรู้การถามที่ตั้งของสถานที่และเส้นทางกันค่ะ
방콕은행은 어디에 있어요?
ธนาคารกรุงเทพอยู่ที่ไหนคะ
어떻게 갑니까?
เดินทางไปอย่างไรคะ
삼거리에 도착하면 왼쪽으로 가세요.
เดินตรงไปและเมื่อถึงสามแยกให้เลี้ยวซ้ายค่ะ
몇 시에 엽니까?
เปิดกี่โมงคะ
몇 시에 닫습니까?
ปิดกี่โมงคะ
4시 닫습니다.
ปิด4 โมงค่ะ ต่อไปเราลองมาดูการถามวันที่กันดูนะคะ
오늘은 며칠입니까?
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
오늘은 무슨 요일이에요?
วันนี้วันอะไรคะ และถ้าหากเราอยากรู้ว่าขณะนี้เวลาเท่าไหร่ เรามีคำถามดังนี้ค่ะ
지금 몇 시예요?
กี่โมงแล้วคะ?